สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบนสามตัวแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมาสูตรที่ลงให้ในตำแหน่งร้อยบนนะครับมันก็หลุดหมดนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรใหม่ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมชอบสูตรไหนค่อยเลือกนำไปใช้งานนะครับ มาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับจะใช้หลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับบวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสามจะมีตัวเลขสามตัวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับอย่าย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกแปดเจ็ดสามนะครับ งวดแรกนะครับสูตรคำนวณได้แปดสองเก้าก็มีตัวเลขสามตัวที่จะมาในตำแหน่งร้อยบนนะครับมันก็มาได้แค่ตัวเดียวนะครับคือ แปดเจ็ดสามก็เข้าที่เลขแปดนะครับ ถูก เป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาได้แปดสองเก้าตัวเดิมออกเก้าศูนย์เจ็ดคราวนี้เข้าที่เลขเก้านะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้เก้าศูนย์สามออกเก้าศูนย์หกเข้าที่เลขเก้า งวดถัดมาคำนวณได้หกเจ็ดศูนย์ออกศูนย์หนึ่งเก้าเข้าเลขศูนย์ งวดถัดมาคำนวณได้ห้าหกเก้านะครับออกเก้าศูนย์สามเข้าเลขเก้า งวดถัดมาคำนวณได้สองสามหกออกสองเจ็ดสองเข้าเลขสอง งวดถัดมาได้แปดเก้าสองนะครับออกแปดเจ็ดสองนะครับ เข้าเลขแปด งวดถัดมาได้สองสามหกออกหกศูนย์ห้าเข้าเลขหก งวดถัดมาได้หนึ่งสองห้านะครับออกห้าสามศูนย์เข้าเลขห้า งวดถัดมาคำนวณได้สามสี่เจ็ดนะครับออกสี่ห้าสามเข้าเลขสี่ งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดแปดหนึ่งนะครับออกเจ็ดแปดสอง เข้าเลขเจ็ด งวดถัดมาคำนวณได้สี่ห้าแปดนะครับออกเจ็ดออกสี่เจ็ดแปดนะครับหลักร้อยคือเลขสี่ ข้ามมาดูงวดที่สิบสามนะครับ สูตรคำนวณได้แปดเก้าสองนะครับออกแปดหนึ่งสอง เข้าเลขแปด งวดถัดมานะครับคืองวดล่าสุดสูตรคำนวณได้หนึ่งสองห้านะครับ ออกสองศูนย์สอง เข้าที่เลขสองในตำแหน่งร้อยบน นะครับสูตรย้อนหลังไป มันก็เข้าดีหมดทุกงวดนะครับยังไม่มีงวดไหนไม่เข้านะครับ แต่ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ เผื่อบางท่านอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ สูตรจะใช้หลักหน่วยบนนะครับเลขสอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้า บวกร้อยร้อยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งนะครับสามบวกกันสามครั้งได้เก้า บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขสอง บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกสามคงที่ ก็จะได้สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับสิบแปดบวกสิบเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวก อีกสาม สามสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งตัวแรกสูตร บวกอีกหนึ่ง แล้วบวกอีกสาม หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า ดังนั้นสูตรนี้จะได้ หนึ่ง สอง ห้าเป็นตัวเต็งในตำแหน่งร้อยบนก็คือได้ตัวเดิมเหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับ หนึ่งนะครับ สอง ห้า คาดว่าตัวใดตัวหนึ่งในสามตัวนี้นะครับจะมาในตำแหน่งหลักร้อยบนในงวดถัดไปนะครับไม่รู้จะจริงหรือเปล่าก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกเท่านั้นนะครับถึงจะรู้นะครับ ตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสลากจะออกตัวไหนนี่ก็ไม่มีใครทราบล่วงหน้านะครับ ถ้าชอบสูตรนี้ค่อยนำไปใช้งานถ้าไม่ชอบผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าสูตรหลักร้อยบนสามตัวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับมีอีกหลายสูตรนะครับ เดี๋ยวค่อยทยอยลงนะครับยังจะมีหลักร้อยบนสามตัว หลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างก็มีครบ ส่วนสูตรที่เหลือนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงในคลิปต่อไปนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ